น้องเล็กคนนึงองจิ๋ <calculating? S 2> วเอาไปย่ายังไงว่ายังไงพ่อหลุเลยน้ำ <Hayır. S 1> ่มรเมย้ถ้าเพต้องไปเป็นเมียเขาอย่าพลาดนะถ้าเกิดพลาดมามันขอนมเรากินแม่ชนะมันนะพร้อมแลวใช่ไหมก็เข้ามาจดการเปยน ชนะได้ยังไงไอ้หนุ่มทำไมอ่ะขนาดพ่อเองยังสู้ไม่ได้เฮ้ยเจ็ตมะเนี่ยนี่อยู่บ้านอย่าหาว่าคุยนะพ่อเนี่ยทำไมอ่ะขวาไปซ้ายตามสวัสดีเมียมันเอาจริงไว้หน้าสองพี่ใครจะดีก่อนใครนะมันเอาจริงอ่ะมันจะแทงแทงพ่อมัาพ่อมันสอนมา อยากเ็นเจ้าพ yeah, ่อมาแล้วเลยเฮ้ยน oh, <c oughs> ้องพี okay. ่ต้องเป็นลูกเหมือนเดิมไปต้องไปลูกตำแหน่งผัวเดี๋ยวให้พ่อเขาไปขยานมีเมียกลุ่มนี้ต้องไปกับกระบอกฉันไปไหนอ๋อที่นักจะกินกุ้งไว้เหรอ